ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
แด่การโปรดสัตว์
แด่การโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
กรรมใดๆ
กรรมใดๆ
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยปฏิเสธปฏิฆะ
ได้เคยปฏิเสธปฏิฆะ
เพิกเฉยเมินเฉย
เพิกเฉยเมินเฉย
ไม่นำพา
ไม่นำพา
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
กรรมที่เคยนำเอาอธิวาสนาบารมี
กรรมที่เคยนำเอาอธิวาสนาบารมี
ที่ได้จากคุณพระรัตนตรัย
ที่ได้จากคุณพระรัตนตรัย
จากองค์มหาบารมี
จากองค์มหาบารมี
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในการเบียดเบียน
ไปใช้ในการเบียดเบียน
ก่อกรรมทำเข็ญ
ก่อกรรมทำเข็ญ
ปิดกั้นปิดบัง
ปิดกั้นปิดบัง
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ก่อให้เกิดทุกข์โทษ
ก่อให้เกิดทุกข์โทษ
ความวกวน
ความวกวน
ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
กับองค์มหาบารมี
กับองค์มหาบารมี
กับพระสัจธรรม
กับพระสัจธรรม
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยอารมณ์ความรู้สึก
ด้วยอารมณ์ความรู้สึก
ความน้อยอกน้อยใจ
ความน้อยอกน้อยใจ
ความหยิ่งผยอง
ความหยิ่งผยอง
ความอหังการ
ความอหังการ
การท้าทาย
การท้าทาย
การทดสอบทดลอง
การทดสอบทดลอง
การไว้ตัวถือตัว
การไว้ตัวถือตัว
หรือสัมพันธ์
หรือสัมพันธ์
ด้วยการคิดวิเคราะห์
ด้วยการคิดวิเคราะห์
วิพากษ์วิจัยวิจารณ์
วิพากษ์วิจัยวิจารณ์
ด้วยการปรุงแต่ง
ด้วยการปรุงแต่ง
ด้วยการใช้ตรรกะเหตุผล
ด้วยการใช้ตรรกะเหตุผล
ด้วยทิฏฐิ
ด้วยทิฏฐิ
ด้วยปัญญา
ด้วยปัญญา
ด้วยความเคลือบแคลงระแวงสงสัย
ด้วยความเคลือบแคลง ระแวงสงสัย
ด้วยการตัดสิน
ด้วยการตัดสิน
ให้ค่าตีความ
ให้ค่าตีความ
ด้วยความเห็นความหมาย
ด้วยความเห็นความหมาย
ไม่ว่าจะในแง่หนึ่งมุมใดก็ดี
ไม่ว่าจะในแง่หนึ่งมุมใดก็ดี
ด้วยความหลงยึดหลงติด
ด้วยความหลงยึดหลงติด
ด้วยความหลงศรัทธา
ด้วยความหลงศรัทธา
หลงงมงาย
หลงงมงาย
ในธรรมมันเป็นสมมุติบัญญัติ
ในธรรมอันเป็นสมมติบัญญัติ
หลงแสวงหาความบริบูรณ์
หลงแสวงหาความบริบูรณ์
ที่สุดแห่งธรรม
ที่สุดแห่งธรรม
หรือลักษณะการ
หรือลักษณะการ
แห่งการจบกิจ
แห่งการจบกิจ
หลงตั้งเอา
หลงตั้งเอา
ในอริยมรรคอริยผลทั้งหลาย
อริยมรรคอริยผล
หรือลักษณะการใดๆก็ตาม
หรือลักษณะการใดๆก็ตาม
ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรม
ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรม
หรือนามธรรมทั้งหลาย
หรือนามธรรมทั้งหลาย
จนติดอยู่กับมายา
จนติดอยู่กับมายา
แห่งทิฏฐิเหล่านั้น
แห่งทิฏฐิเหล่านั้น
ไม่สามารถตรงต่อพระสัจธรรมได้
ไม่สามารถตรงต่อพระสัจธรรมได้
กรรมที่เคยปฏิเสธปฏิฆะ
กรรมที่เคยปฏิเสธปฏิฆะ
ประมาทปรามาส
ประมาทปรามาส
ลบหลู่ดูหมิ่น
ลบหลู่ดูหมิ่น
ด่าทอบริพาท
ด่าทอบริภาค
การต่อสู้ ฟาดฟัน
การต่อสู้ฟาดฟัน
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
หรือพยาบาทอาฆาต
หรือพยาบาทอาฆาต
จองเวรจองกรรม
จองเวรจองกรรม
ต่อภาคส่วนขององค์มหาบารมี
ต่อภาคส่วนขององค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
คุรุมหาคุรุทั้งหลาย
คุรุมหาคุรุทั้งหลาย
ที่แบ่งภาคมา
ที่แบ่งภาคมา
ในรูปแบบต่างๆในรูปแบบของพระมหากษัตริย์
ในรูปแบบต่างๆในรูปแบบของพระมหากษัตริย์
พระราชวงศ์
พระราชวงศ์
นักบวชนักพรต
นักบวชนักพรต
ผู้ทรงศีลทรงธรรม
ผู้ทรงศีลทรงธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
ผู้ให้ผู้เสียสละ
ผู้ให้ผู้เสียสละ
ผู้นำศาสนา
ผู้นำศาสนา
หรือฆราวาสผู้ทรงธรรมทั้งหลาย
หรือฆราวาสผู้ทรงธรรมทั้งหลาย
ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ดี
ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ดี
จนกลายเป็นกรรมปิดกั้นปิดบัง
จนกลายเป็นกรรมปิดกั้นปิดบัง
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
กรรมที่เคยโอ้อวด
กรรมที่เคยโอ้อวด
อวดอ้างคุณธรรมแห่งตนทั้งหลาย
อวดอ้างคุณธรรมแห่งตนทั้งหลาย
การตั้งตนเป็นผู้โปรด
การตั้งตนเป็นผู้โปรด
เป็นครูบาอาจารย์
เป็นครูบาอาจารย์
เคยถ่ายทอดธรรม
เคยถ่ายทอดธรรม
ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม
ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม
ถ่ายทอดพร่ำสอนผู้อื่น
ถ่ายทอดคำสอนผู้อื่น
ด้วยสัญญาความจำ
ด้วยสัญญาความจำ
ด้วยความหลงลำพอง
ด้วยความหลงลำพอง
ด้วยความมั่นอกมั่นใจ
ด้วยความมั่นอกมั่นใจ
ด้วยความดูถูกเหยียดหยาม
ด้วยความดูถูกเหยียดหยาม
การยกตนเหนือคนอื่น
การยกตนเหนือคนอื่น
การเอาชนะค้าคาน
การเอาชนะค้าคาน
เอาแพ้เอาชนะ
เอาแพ้เอาชนะ
ในการถกข้อธรรม
ในการถกข้อธรรม
ด้วยทิฏฐิมานะทั้งหลาย
ด้วยทิฏฐิมานะทั้งหลาย
การชักชวนให้หลงเชื่อ
การชักชวนให้หลงเชื่อ
คล้อยตาม
คล้อยตาม
ด้วยอุปทานแห่งตน
ด้วยอุปทานแห่งตน
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
ด้วยรูปแบบ
ด้วยรูปแบบ
ด้วยอิทธิปาฏิหาริย์
ด้วยอิทธิปาฏิหาริย์
ด้วยอภิญญา
ด้วยอภิญญา
จนกลายเป็นความหลงยึดติด
จนกลายเป็นความหลงยึดติด
ไม่ได้ด้วยว่างต่อว่าง
ไม่ได้ด้วยว่างต่อว่าง
นิพพานต่อนิพพาน
นิพพานต่อนิพพาน
กรรมที่เคยก่อความขัดแย้ง
กรรมที่เคยก่
แบ่งแยกแตกต่าง การกล่าวโจมตี ใส่ร้ายป้ายสี การปลุกปั่นยุยง ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง การต่อสู้ฟาดฟัน เข่นฆ่าประหัตประหาร ในพระศาสนา หรือระหว่างศาสนา เพื่อการเอาผิดเอาถูก บนคำสอนขององค์มหาบารมีทั้งหลาย กรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่ได้กล่าวมาแล้ว หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี ที่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยกระทำด้วยตนเองก็ดี
ได้เคยกระทำด้วยตนเองก็ดี
หรือเป็นเหตุเป็นปัจจัย
หรือเป็นเหตุเป็นปัจจัย
นำพาผู้อื่นให้กระทำก็ดี
นำพาผู้อื่นให้กระทำก็ดี
ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม
ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกผิดแล้ว
ได้สำนึกผิดแล้ว
ขอองค์มหาบารมี
ขอองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ขอทรงได้โปรดยกโทษ
ขอทรงได้โปรดยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติดทั้งหลาย ความหลงตั้งเอาทั้งหลาย
ความหลงตั้งเอาทั้งหลาย
ต่อทิฏฐิมานะในธรรม
ต่อทิฏฐิมานะในธรรม
ต่อปัญญา
ต่อปัญญา
ต่อความลังเลสงสัย
ต่อความลังเลสงสัย
ต่อคติอคติ
ต่อคติอคติ
อุดมการณ์
อุดมการณ์
ความคิดความเชื่อ
ความคิดความเชื่อ
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
อันทำให้เกิดการเพิกเฉยเมินเฉย
อันทำให้เกิดการเพิกเฉยเมินเฉย
หรือปฏิฆะขัดแย้ง
หรือปฏิฆะขัดแย้ง
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในการเป็นการอยู่
ในการเป็นการอยู่
ในลาภยศสักการะ
ในลาภยศสักการะ
คำสรรเสริญเยินยอ
คำสรรเสริญเยินยอ
ความหลงละเลง
ความหลงละเลง
ความอหังการ
ความอหังการ
ในความเป็นครูบาอาจารย์
ในความเป็นครูบาอาจารย์
ในปฏิปทาแห่งตนทั้งหลาย
ในปฏิปทาแห่งตนทั้งหลาย
และสิ่งต่างๆทั้งหลาย
และสิ่งต่างๆทั้งหลาย
ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม
ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวร
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวร
คู่กรณีกรรมทั้งหลาย
คู่กรณีกรรมทั้งหลาย
พึงได้มีส่วน
พึงได้มีส่วน
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ในความคลี่คล
ในความไม่ติดขัดข้องคา
ความไม่ติดขัดข้องคา
ในการบวชการสละ
ในการบวชการสละ
การเกื้อกูล
เกื้อกูล
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
และพระศาสนา
และพระศาสนา
พึงมีส่วน
พึงมีส่วน
ในที่วาสนาบารมี
ในที่วาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมี
ที่มีต่อองค์มหาบารมี
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหสี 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 โส โส